เชอรี่เหลืองได้ลุ้นกันเพื่อนๆปีนี้เชอรี่เหลือง เข้าปีที่สามโลหน่อไม้ฝรั่งอ่ะ นี่ มันทำความสะอาดไม่ได้ดินมันแฉะมันเหนียวดู ชิบหายเลยเพื่อนๆเลย มันน่าโมโห โอ้ย มัน นี่นี่นี่รอยมันนี่มันไม่ใช่เน่าไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวมันไม่ใช่ว่ามัน ขาดน้ำหรอก นี่ถ้าเพื่อนๆไม่ขอมายายก็ไม่ได้พามาหรอกนี่ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้ทั้งวันไม่ได้ออกไม่ได้ออกนอกบ้านเลยไม่ได้เข้าสวนเลยฝนตก ทำความสะอาดบ้านด้วยแหละตั้งแต่มายังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านเลยมีเพื่อนๆ เอฟ ซี บอกว่าฝุ่นเยอะไหมเอ่อ ไม่อยู่ตั้งสี่เดือน ยายมาเป็นอาทิตย์แล้วเพิ่งจะทำความสะอาดบ้านวันนี้นะคะ เอ่อฝุ่นไม่ค่อยมีไม่มีไม่เยอะเพราะว่าบ้านเขาแบบเขาสร้างแบบเอ่อ มาตรฐานนะนะเพื่อนๆแบบไม่ค่อยมีรู เอ่อ ถ้ามีรูแบบบ้านเรานะมัน อยู่ไม่ได้อากาศหนาวนะเปลืองเปลืองเปลืองเครื่องทำความร้อนเปลืองสารพัดอย่างเนาะเขาก็เลยทำแบบพวกหน้าต่างหน้าตรงหน้าต่างอะไรเขาทำแบบอ่าเห็นไหมกำแพงบ้านใหญ่นี่หนาเท่านี้กำแพงบ้านหน้าต่าง กระจกนั่นก็สองสองอันนะ กำแพงบ้านก็สองชิ้นกระจกก็สองชิ้นข้างนอกข้างในนะเออก็ทำแบบมาตรฐานวันนี้ยายจะเอ่อมาเอ่อ อะไรนะ เอฟ ซี ขอมาเดี๋ยวยายตาจัดให้แล้วก็มาตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะไปเอาฟืนด้วย เอ่อ เอฟ ซี ขอมาหลายอย่างเนาะ ขอมาว่ายายตะเอ่อ หน่อไม้ฝรั่งเป็นยังไงมั่ง อ่ารูบับขึ้นหรือยังพาไปดูหน่อย ต้นฟันสิงโตถ่ายให้ดูใกล้ๆหน่อยเออเอ่อ ต้นไม้ ต้นผลไม้ที่ปลูกก่อนกลับเมืองไทยเป็นยังไงมั่งไว้ตั้งสี่เดือนไม่ได้รดต้นไม่ได้รดเลยปลูกทิ้งไว้ก่อนยายกลับยายจะปลูกผลไม้สี่อย่างเนาะปลูกไว้ เอฟ ซี ขอมาเดี๋ยวจะ พาไปดู โบนุ่นเจนเป็นยังไงมั่งอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยยายจะตอบคอมเมนต์ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อตอบแบบรีบหลีกเลี่ยงมากเลยโบนุ่นเจนอะเนาะเอออันนี้ยายขอคุยก่อนก่อนที่จะไปดูเนาะจะมาอธิบายให้ฟังยายก็เคยอธิบายเล่าให้ฟังแล้วไอ้โบนุ่นเจนเนาะ คือบางคนก็อาจจะอยู่ในเมืองไม่เคยมีไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เคยใช้ชีวิตแบบยายส่วนยายใช้ชีวิตอยู่แบบเป็นลูกชาวไร่ชาวนาตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่ พ่อแม่เลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรไว้กินเองจนทุกวันนี้ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กินเองยายก็เลยแบบ ความคิดของยายก็เฉยๆแต่บางคน อ่าอาจจะไม่เคยเลี้ยงอยู่ในเมือง ก็อาจจะ เออไม่ต้องเลี้ยงหรอกสงสารไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะยายยังบอกว่า อืม อะไรนะเพื่อนๆอย่าอย่าอย่ามาคอมเมนต์ให้ยายแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ คิดมากเลยเพื่อนๆเนาะ ถึงยายไม่ได้อยู่อ่า ถึงแบบว่ายายอยู่ในเมืองในกรุงเทพแบบแบบคุณแบบ เอฟ ซี ทั่วไป ไม่ใช่แบบว่าไม่เคยเห็นพ่อแม่ยายเลี้ยง ยายมาอยู่ ยายก็ต้องตามเขาใช่ไหมสมมุติว่าเออแฟนยายเขาเลี้ยงของเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเรามาปุ๊บเราจะมาบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบนะอย่างงู้นนะไม่ต้องเลี้ยงนะฉันสงสารมันนะอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นมันก็จะทำให้เราขัดแย้งกันนะเนาะเออใช่ไหมอันนี้เขาทำของเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเราก็เออเขายายก็ ไปตามน้ำเนาะแล้วก็คนที่คอมเมนต์ถามไม่ต้องเลี้ยงหรอกซื้อกินดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องคอมเมนต์หรอกเออคือคือผ่านๆดูผ่านๆไปเนาะโบนุ่นเจนเป็นยังไงมั่งเออไปไหนแล้วอะไรอย่างงี้ยายจะตอบแบบเลี่ยงๆไปเนาะบอกว่ายายเลี้ยงไว้กินนะคะเลี้ยงไว้กินสัตว์ทุกอย่างที่ยายเลี้ยงยายเลี้ยงไว้กิน เออเนาะถ้ายายถือทาสสงสารยายก็คือจะไม่เลี้ยงเห็นไหมพวกแมวพวกหมาพวกอะไรเนี่ยยายจะไม่เลี้ยงใช่ไหมอืม เนาะ ไปพูดมากเลย <laughs> โบนุ่นอันนี้ตอบคำถามโบนุ่นเจนนะถามเยอะมากแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยสิ้นเดือนนี้ก็จะไปรับมาแล้วโบนุ่นเจนจะไปรับมาใหม่แล้วนะคะเออสิ้นเดือนนี้ไปรับโบนุ่นเจนเข้าบ้านเออโอ้ยดูดิยังไม่ได้ทำอะไรเลยสี่นาทีไปไปไปเอาเดี๋ยวยายไปเอาฟืนแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะ อันนี้เอาดีๆไว้ใส่ไว้ตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็เอาแบบไม่ดีไว้จุดเป็นเชื้อเพลิง นี่พวกกิ่งเนี่ยพวกกิ่งไม้พวกอะไรเนี่ย ไป ทีนี้ก็จะไปกันไปดูต้นไม้ นี่นะคะ โบนนเจน ยายจะบอกว่าเนาะ ไม่ไม่มีคนอยู่ก็คือไม่ได้เลี้ยงยายจะตอบไปไงยายไม่อยู่ยายก็ไม่ได้เลี้ยงนะคะ เลี้ยงก็เลี้ยงไม่ค่อยได้หรอกเพื่อนๆอากาศมันหนาว เนาะมันอยู่ไม่ได้อากาศหนาว นี่ โบนนเจน นี่นะคะสองต้นแรกอยู่ตรงนี้ สองต้นแรกอยู่ตรงนี้ที่ยายปลูก อันนี้ก็คือ โจฮาเบียนที่เอ่อนี่ไงมันขึ้นมาแล้วเพื่อนๆนี่ไง ไม่ได้รดน้ำเลยตั้งแต่ปลูกรดน้ำทีเดียว เอ่อกูดเบอรี่ผสมเคอร์เรนต์สีดำ เนี่ย ส่วนอันนี้ กูดเบอรี่นะคะ กูดเบอรี่แบบเขาเขาต่อกิ่งเนี่ยเขาต่อกิ่งทางโน้นมันขึ้นมาจากข้างล่างเนาะ แต่อันนี้เขาต่อกิ่งเนี่ยต่อตรงนี้ อืมแล้ว เออมาถึงนี่แล้วเดี๋ยวจะตอบคำถามอีก เออ อะไรนะบ้านยายต้าไม่เออไม่มีบ้านเหรอเออ ไม่เห็นมีบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะถามว่ายังไงเนาะ เออเอ๊ะถามยังไงเนาะยายตอบแล้วกันนะว่าบ้านยายน่ะ อยู่ซอยสุดท้ายอยู่นอกนอกหมู่บ้านนะคะเลยไม่มีบ้านคน เหมือนบ้านยายอยู่เมืองอยู่ที่เมืองไทยยายอยู่ซอยตันแล้วก็สุดท้ายท้ายเลยเลยบ้านยายไปจะมีอยู่สามหลังนะคะ แต่ว่ายายเขาบอกว่าไม่เคยถ่ายบ้านคนให้ดูเลย เอ่อ ยายไม่ถ่ายให้ติดบ้านเขาเนาะฝรั่งเขาโลกส่วนตัวสูงยายก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ติดบ้านเขาเนาะเออและอีกคนหนึ่งบอก ถ่ายแต่ตัวเองถ่ายแต่ตัวเองไม่ถ่ายคนอื่นให้ดูบ้าง <laughs> ยายก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไงช่องยายใช้ยายทำคนเดียวนะคะยายไม่ได้ไม่ได้เอ่อทำกับคนอื่นเนาะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็เอ่อ เขาไม่ให้เขาเรียกว่าอะไรนะบางคนก็ไม่รู้เนาะเขาไม่ให้ถ่ายติดคนอื่นถ้าเขาเอาเรื่องเราได้ถ้าไปติดเขาถ้าเขาไม่อนุญาตนะคะเพื่อนๆเออนั่นแหละยายมาตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี เนาะ ไป ไปอีกเนี่ย ขนาดข้างบ้านยายก็พยายามแบบว่าบางทีก็ไปเจอหลังคาเขาแต่จริงๆก็ไม่อยากให้ติดบ้านคนอื่นเขาหรอกเนาะอืม ไปไปดูหน่อไม้ฝรั่ง นี่ขณะนี้เป็นเวลา ห้าโมงกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆห้าโมงกว่าไอ้พรุนนั้นออกดอกสะพรั่งแล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยววัน อีกสองวันอากาศติดลบเพื่อนๆ แต่มันยังไม่บานเต็มที่เลยถ้าเดินไปแถวนั้นยายจะถ่ายให้ดูเออนี่มาตรงนี้ก่อน นี่เล้าไก่ยายนะคะนี่มาตรงนี้ก่อนนี่เชอรี่เปรี้ยวนะคะ เออนี่ที่ยายปลูกก่อนกลับเมืองนอกไอ้ก่อนกลับเมืองไทยสีต้น นี่มันก็มาแล้วนะคะนี่ นี่เห็นไหมนี่ ปลูกช่วงหน้าหนาวไม่ต้องรดน้ำมันเพราะว่ามันมันอากาศมันชื้นหิมะตกแล้วมันก็จะชื้น ไม่ต้องรดน้ำเนี่ยปลูกช่วงนี้ดีที่สุดเนาะนี่ ถ้าใครอยากเห็นตอนปลูกก็ไปดูตอนเดือนตุลานะคะ นี่ นี่เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้อะไรเนาะลูกพีชป่ะเนี่ย ต้นนี้ลูกพีช ต้นลูกพีช ใช่นี่มาแล้วนี่ นี่ไง จะออกดอกแล้วเพื่อนๆลูกพีช โอ้ยเพื่อนๆแอปแอปแอปริคอตเอ่อ ออกดอกแล้ว มันจะหนาวมาแล้ว อู้มันจะได้กินบ่นี่ช้ำอีกแล้วนี่ ต้นเล็ก ต้นใหญ่ก็ออกแล้วแหละอยู่ข้างบนนี่ นี่ต้นใหญ่ โอ้จะได้กินบ่ ออกดอกตอนนี้ไม่ได้กินหรอกเพราะว่าอากาศมันจะติดลบอีก พวกนี้ได้สามปีแล้วนะคะนี่ต้นนี้ได้สามปี เนาะนี่บ้านหลังแรกบ้านหลังสองนู่นบ้านหลังสามอยู่โน่น เนี่ยสามปีแล้วต้นนี้ ส่วนไปทางนี้สองปีเนี่ยสองต้นเนี้ย เนี่ยต้นเนี้ยสองปี ไม่รู้จะรอดป่ะนะไม่น่ารอดแล้วนี่เพื่อนๆปีที่แล้วปีที่แล้ว เออนั่นเหมือนหนูจะกัดกัดรากเลยนี่ใช่แล้วแหละเพื่อนๆเลย <coughs> ไม่รู้แหละอุตส่าห์เอาน้ำมารดจน ไม่น่ารอดแล้วแหละนี่ คิดว่านะ ซื้อมาตั้งแพง ปีที่แล้วใบมันเหี่ยว นี่ นี่ นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้อะไรอ๋อต้นนี้ลูกแพรขึ้นมาแล้วนี่ ลูกแพร นี่ ขึ้นมาแล้วจะออกดอกแล้วนี่ เห็นไหมถามว่าผลไม้ปลูกกี่ปีได้กิน จริงๆน่ะถ้าถ้าดูดีๆปีหนึ่งก็ได้กินนี่ เพราะว่าเขาแบบว่า กิ่งเขาตอนมาแล้วนะ เชอรี่เหลืองได้ลุ้นกันเพื่อนๆปีนี้เชอรี่เหลือง เข้าปีที่สามเนี่ย เชอรี่เหลืองออกดอกปีนี้ออกดอกปีที่แล้วออกดอกอยู่ไม่เยอะแล้วก็ไม่ติด ปีนี้น่าจะติดมั่งแหละนี่ เชอรี่สีเหลืองนี่ โอ้เยอะเยอะเยอะ เนาะ ป่ะเนี่ยมาตรงนี้รูบับพอดีเลย เดี๋ยวไปดูรูบับ รูบับจมกันหน่อยแม่อ่ะ นี่ไงดง กูดเบอรี่นี่ดงกูดเบอรี่ นี่กระเทียมป่า หญ้าเพียบเลย ไหนล่ะ โอ้ยปีก่อนยายปลูกอันนี้ไว้ตรงนี้ทำลายของยายหมดเลยหนู ปลูกแก่นตะวันไว้หนูมันชอบ มันมากินหมดเลยนี่ กินไปทั้งหน่อไม้ฝรั่งยายเลย นี่นะคะหน่อไม้ฝรั่ง ยายก็ยังไม่ได้มาทำความสะอาดจริงๆมันต้องทำความสะอาดก่อนนะ ก่อนที่มันจะโผล่หน่อไม้ฝรั่งอ่ะ นี่ มันทำความสะอาดไม่ได้ดินมันแฉะมันเหนียวดูดิ เนาะ นี่นะคะ ส่วนรูบับ ยังไม่เห็นเลยเพื่อนๆ ไม่ใช่หนูกินหมดละมั้ง เฮ้ยนี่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  นี่ นี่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 ออกมาแล้ว บ้านยายนะไม่สะอาดเหมือนคนอื่นเขาเด้อมีแต่หญ้าเต็มเลย <laughs> มีแต่หญ้าเต็มเลย ก็ยายปลูกเยอะเนาะทำความสะอาดไม่ไหว แค่นี้ก็กินไม่หวัดไม่ไหวแล้วเนาะ นี่กูดบุรี นะอุ้ยนี่เพื่อนๆจริงๆอ่ะ หนูกินหมดจริงๆเหรอเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เพื่อนๆดูดิ ดูดิ โอ้ย เฮ้ยดูดิ โอ้ดอยท้า นี่ โอ้ดอย หมดเลย หนูกินหรือมันร้อนหรือมันเน่ามันไม่เคยมัน มันไม่เคย ดูดิ ชิบหายเลยเพื่อนๆเอ้ย มันน่าโมโห โอ้ย มัน นี่นี่นี่รอยมันนี่มันไม่ใช่เน่าไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวมันไม่ใช่ว่ามัน ขาดน้ำหรอก นี่ถ้าเพื่อนๆไม่ขอมายายก็ไม่ได้พามาหรอกนี่ อือได้ถา กินหมดเลย โอ้ย หมด ไม่มีเลยมีอยู่กอเดียวอันนี้ก็ไปหมด นี่ โอ้ยจริงๆเลยแถวนี้ก็ไม่เหลือแล้วบ้างนี่ถ้าเหลือมันก็ต้องโผล่มาแล้วนี่ นี่แหละปลูกไว้ตรงนั้นน่ะ นี่อันนี้มันไม่สวยเลยมันคนละพันธุ์กันนี่ เห็นไหม นี่ ไม่น่าล่ะมันไม่มีหรือเปล่าอันนี้ การเล็กๆมันคนละพันธุ์กัน ซื้อเขาแพงมากเลยเพื่อนๆเลย ขนาดในบ้านเรานะมันอะไรทุกอย่างแหละที่ซื้อดอกไม้เหลืองๆนั่นก็แพงเนี่ยอันนี้ซื้อเขาก็แพง ต้นหนึ่งเนี่ยซื้อมาปลูกเนี่ยต้นขนาดนี้นะเป็นร้อย ไม่เหลือ ปีนี้เนี่ย แถวนี้ถ้ามันอยู่มันขึ้นมาแล้วเพื่อนๆเอ้ย นี่หลุมมันละมากนี่ โอ้ยนี่ ดู มันรอดออกมานี่ รอดออกมาจากการที่มันกิน นี่ กระจิตกระจ้อยนี่เป็นรูเลย โอ้ยโอ้ยน่า อยากจะร้องไห้เพื่อนๆเลย โอ้ย ได้กินแล้ว นี่อยู่อันนั้นแหละที่ดีหน่อยเนี่ยอันนี้แหละที่ดีหน่อยออกมากอหนึ่งตรงนี้ไปหมด ไข่ท้า โอ้ย อันนี้ก่อเบลอเลยปีที่แล้วโอ้ย เพื่อนข้างบ้านคนในหมู่บ้านมาขอรูบับใหญ่แล้วปีนี้ <laughs> ขอทุกปีเพราะว่าใหญ่เยอะเนาะ โอ้ยตั้งแต่ ตั้งแต่เจอลูกเห็บมาอะไรก็ไม่รู้ แฟนยายยังบอกว่าปีที่แล้วบอกว่าให้ขยายอีกรูบับ ดูดิ เฮ้ย อารมณ์เสีย ยังนะคะหน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยววันไหนว่างๆจะมา ดึงดึงหญ้าออก เอาปุ๋ยมาใส่ โอ้นี่มาพอดีเลยนี่ ฟันสิงโตมันมีหลายใบหลายแฉกนะนี่ไงมันสิงโตใบมันจะไม่มีขนนะคะ ใบมันจะนิ่มๆถ้าใบเป็นหนามไม่ใช่นะคะ เนี่ยเดี๋ยวยายจะไปถ่ายใบใหญ่ให้ดู อันนี้ใบเล็ก ผ่านมาเจอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูหน่อยหนึ่ง นี่มันยังไม่ออกดอกเต็มที่นะคะนี่ นี่เพื่อนๆโอ้ยสวย สวยมากเลยสีมันออกอย่างนี้สุดยอดดูดิ เต็มต้นเลยต้นใหญ่มากนะเพื่อนๆเลย พุนป่านะคะ นี่ โอ้ยเพื่อนๆเลย รอให้มันบานหมดก่อนเด้อ สะออนเนาะ นี่จ้าเพื่อนๆต้นใหญ่ๆใบมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เนาะนี่ ดูไกลๆเลยนะคะ <laughs> ไปขุดไอ้นี่มาเมื่อกี้ <laughs> โอ้โห อารมณ์เสีย ไม่น่าเลย เอฟ ซี คนไหนเนาะถามหารูบับไม่น่าเลยทำให้หงุดหงิดอารมณ์เสียนอนนอนไม่หลับคืนนี้ <laughs> โอ้ยน่าโมโหไปไปเพื่อนๆแค่นี้แหละ หนาวแล้วมือเย็นแล้วไปขุดดิน เนาะเห็นแล้วชัดๆแล้วใช่ไหมนี่ นี่ ต้มไปมันจะนิ่มๆเพื่อนๆแต่ใบอย่างนี้มันจะแก่นะมันแต่ก็มันก็ยังอ่อนอยู่นะ แต่ว่าถ้าเอ่อจิ้มกับน้ำพริก เอาให้ต้นอ่อนๆอย่างวันนี้หน่อยนี่นี่อันนี้อ่อนนี่ ใบมันมีหลายอย่าง มันก็เหมือนบ้านเราแหละเห็น เอฟ ซี บอกนะ ขี้เหล็กมันมีแบบขาวแบบแดง อันนี้ก็มีแบบสีออกแดงๆก็มีเนาะ อันนี้ขาวใช่ไหมนี่ อันนี้แดงเห็นไหมนี่ นี่นี่นี่การมันเห็นไหม เห็นไหมนี่ แดงขาวเนาะไปเพื่อนๆไปหนาวแล้วแค่นี้แหละ คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะเพื่อนๆนู่นพรุน